วัสดีหลายท่านหลายคนนะคะทักทายกันเข้ามาเยอะแยะมากมายขอบพระคุณมากๆนะคะคุณแซลมอนนะคะโชว์ตัวแล้ว คุณอภิชัยบอกว่าขอบคุณนะคะสำหรับรหัส ATM นะคะหลายท่านหลายคนค่ะ รหัส ATM กับทะเบียนรถมงคลนะคะไปล้างห้องน้ำวัดไม่ต้องแจ้งอาจารย์ก่อนล่วงหน้าก็ได้ค่ะไปล้างมาเลยนะคะ ก็เรียกว่าพอไปล้างมาปุ๊บ3ห้องเป็นอย่างต่ำอันนี้คือห้องน้ำวัดนะคะบางคนสับสนว่าต้องไปหาล้างห้องน้ำวัดไปหาล้างห้องน้ำบ้านหนูเหรอคะบ้านหนูมีห้องน้ำอยู่2ห้องไม่ใช่นะคะไปล้างห้องน้ำวัดมา3ห้องเป็นอย่างต่ำใครจะ4ห้อง5ห้องจะแถมให้อาจารย์ก็ได้เป็น7ห้อง10ห้อง12ห้องแล้วแต่ที่คุณจะมีแรงนะคะล้างมา3ห้องอย่างต่ำแล้วก็ส่งภาพเข้ามาใน LINE Official นะคะแล้วอาจารย์จะวางรหัส ATM ให้นะในเบื้องต้นอาจารย์จะวางให้ประมาณ4รหัสลูกค้าก็ไปเลือกเอาหรือว่าไปดูซิสองๆเล็งๆซิว่าอันไหนที่มันจำง่ายหรือว่าอันไหนที่ลูกค้าดูแล้วมันกระแทกตาฉันจังเลยก็เอาอันนั้นเป็นรหัส ATM นะคะเบื้องต้นจะวางให้4รหัสหรือถ้ายังไม่ถูกใจขอได้เรื่อยๆจนกว่าจะถูกใจนะคะเรารับรองว่าในการออกแบบดีไซน์รหัส ATM เนี่ยเป็นเลขมงคลที่เหมาะสมตอบโจทย์กับสายงานอาชีพแล้วก็ความต้องการของลูกค้าอย่างแน่นอนเพราะว่าอาจารย์ดีไซน์จากรายละเอียดที่ลูกค้าแจ้งมานะคะแต่มีค่าครูคือการไปล้างห้องน้ำวัดอย่างต่ำ3ห้องรวมไปจนถึงในเรื่องราวของทะเบียนรถนะคะบางคนเกรงใจอาจารย์โอ้แต่ละอาจารย์ขาหนูจะไปจองเท่าไหร่คนนั้นคนนี้ก็มา เหมือนกับว่ามาไฟเอาทะเบียนรถไปก็ไม่ได้สักทีตามที่อาจารย์วางให้นะคะขอมาได้เรื่อยๆเลยขอมาได้จนกว่าคุณจะจองทะเบียนรถเลขมงคลกับขนส่งได้หรือบางคนถ้า พอจะไหวหน่อยก็อาจจะไปซื้อนะคะตามร้านต่างๆที่เขาขายในเรื่องราวของทะเบียนมงคลหรือว่าจะเป็นป้ายที่เขาซื้อจากการประมูลมาแล้วถ้ามีกำลังก็มาแจ้งได้หรือจะส่งแผงรายการของทะเบียนมาเลยก็ได้ว่าตอนนี้หนูมองอันนี้อยู่หรือว่าหนูมีความต้องการแบบนี้หรือว่ามีความคาดหวังต่างๆนานาในการขับขี่การใช้รถใช้ถนนในรูปแบบนี้อยากแก้จุดนี้อยากเพิ่มจุดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แจ้งกันเข้ามาได้แล้วก็ส่งแผนผังเลขทะเบียนมาได้นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าค่าครูก็คือจะเป็นการล้างส้วมวัดนั่นแหละนะล้างห้องน้ำวัดมาอย่างต่ำ3ห้องนะคะ ที่นี่ไม่เสียสตางค์แต่ว่าอาจจะมีการปัดเหงื่อบ้างนะคะเสียเหงื่อบ้างเพราะว่าล้างห้องน้ำวัดอาจจะมีการเสียเหงื่อ มันออกแรงเนาะจริงๆได้ในเรื่องราวของการที่เป็นการยกระดับจิตใจของเราด้วยนะอย่างที่บอกว่าห้องน้ำเนี่ยยิ่งห้องน้ำสาธารณะเนี่ยนึกออกไหมถ้าความรู้สึกปกติของคนทั่วไปใครๆเข้าไปใช้ก็จะแบบรู้สึกอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะใครก็ไม่รู้มาขี้มาเยี่ยวมากหน้าหลายตาเป็นไม่รู้กี่ร้อยกี่พันคนอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเราเข้าไปล้างแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะลดอีโก้ลดทิฏฐิมานะในใจของเรานะคะแล้วก็มันได้อานิสงส์ในเรื่องราวของการที่ คือถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะอานิสงส์มันจะเหมือนกับว่าทำให้เราดูแบบว่ามีผิวพรรณมีวรรณะต่างๆที่ดูเกลี้ยงเกลาขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ อันมาเนื่องมาจากการที่เราไปขัดขัดถูๆตามซอกตามอะไรต่างๆที่มันสกปรกในห้องน้ำอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ผิวพรรณอานิสงส์ที่จะส่งผลก็จะทำให้ผิวพรรณเราเกลี้ยงเกลาหรือว่าพวกโรคผิวหนังต่างๆนานาโรคเรื้อนโรคนั่นนี่นู่นก็จะมีแนวโน้มที่จะหายไปนะคะ อันนี้เป็นอานิสงส์คร่าวๆของการที่ได้ล้างห้องน้ำวัดด้วยนอกเหนือจากการที่ทำลายทิฏฐิมานะอีโก้ของตัวเราเองด้วยนะคะ โอเค